สัง
เจ้าสัน
บรรยากาศ
มาเผื่อท้าย
เป็นบุหรี่
มาเดียวเจ้ามานี่นะ
ยอมเสี่ยง
ประธานห้างอยู่ข้างบน ประธานห้างอยู่ข้างบน
ขึ้นข้อบ่
ได้ไหม
จ้างเรา
นี่จริง
ตายเลย
จริงต้องเอาเมียมายืนตรงนี้นะพี่
ใช่ปะ
เครื่องนี้เต็มก็ไปถ่ายเครื่องนี้ อันนี้อันนี้มหาขีสูตรป่ะครับ คือมหาขีสูตรเนี่ยอย่าง
เกียร์เกียร์เกียร์ก็มาเกียร์ก็มา
ปั๊บเลย
เออประมาณนี้ โอเคได้นะ กลับไปที่กลับไปที่ประธานห้างแล้วค่อยซูมออกมาได้ไหม จะสวยไหม เราจะได้รู้ไงว่า
โอเคครับ พร้อมครับ เอาลงอีกนิดนึง โอเคมันบ่บ่หมายถึงว่า
พยายามเล่นเทคเดียวให้ผ่านนะ มันจะเปลืองฟิล์ม
อันนี้ใช้ฟิล์ม iMac ถ่ายนะเนี่ย
โอ้สวย
ฟิล์มเม็ดละสองร้อยยี่
กล้อง speed ครับ and action
ทำหน้าแตกตื่นมาเลย เออ เออ สะดุด เออ เอออุ้ย สุดยอดเลย
ไปเลยครับไปเลยไปเลย
วิ่งผ่านต้นไม้เลย
ตามนิดนึงตามนิดนึง
เออ ดีดีดี สวย
สักปลาเข็งเมา
เอา
เก็บปลาครับนะ
พี่ประธานยืนยืนไปก่อนเด้อเดี๋ยวให้กล้องเดินไปเดี๋ยวผมบอกไอ้คิวไอ้ยังไอ้จังยังเด้อ พี่เดินสวนไป
กล้อง speed ครับ and action
กล้องเดินไปครับ พี่ประธานเดินมา
คล้ายๆผมแบบ
วิ่งนะ
เสียตี ไปฮะเอาได้ป่ะ
เดี๋ยวมาวิ่ง
จำได้ไหมตีมใครเป็นตีมใครอ่ะ
อุ้ยนี่แหละมันเสียอันตรายดิ มันละเท่ดิ
โคเทยัดเข้กอม
อย่าบอกอย่าบอกนะว่าท่านได้รับ
โป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะเลย ครับแล้วครับ
เอาเอาตรงนี้เลยเหรอ
ตามเลยครับตามเลย
ตามมาเลยตามมาเลยกระโดดมากระโดดมา
ไปเลยไปเลยไปเลย
เยี่ยมประธานห้างเดิน หยุดปึ๊บ เยี่ยม
เดี๋ยวห้องก็จะไปตามสลับ
เป็นกว้างนะใต้ขานะ นางเอกกับมหาชนมาอยู่เลย
โอ้สมูกงามเลยบานนี้